สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีข่าวว่าเชลซีสนใจผู้รักษาประตูดอร์ทมุนด์นะครับ มาแทนที่เกปาอาริซาบาลากานะครับ รวมไปถึงการที่สโมสรของเราได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย รอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี้เลยบ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทนะครับ ที่พักสไตล์มินิมอล มีดาดฟ้าให้ขึ้นไปนั่งชิลๆสั่งหมูกระทะมาทานได้ เห็นวิวเขาใหญ่ สามร้อยหกสิบ องศาครับ พร้อมสระว่ายน้ำรวมเป็นสระเกลือสะอาดบริการดุจญาติมิตรเลยนะครับ เหมือนคุณมาพักบ้านตัวเองเลย ราคาก็มิตรภาพสนใจ inbox ไปที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ หรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง แปด สาม สาม แปด เบอร์เดียวเท่านั้น หรือว่าสามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะครับ บรรยากาศสวยงาม น่าไปเที่ยวจริงๆสำหรับบ้านชีสเค้กเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ฝากนี้ด้วยครับ Kodcool Perfume นะครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ ต้องไปซื้อที่ร้านนี้เท่านั้นนะครับ ใน Shopee ก็มี Lazada ก็มีเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มนะครับ มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นเลยครับ Dior Chanel Jo Malone น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมี Flash Sale Promotion นะครับ ก็ลดน้ำลดราคาน้ำหอม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสาม กลิ่น มีช่วงเวลาตอนเที่ยงคืนถึงตีสองที่ผ่านพ้นไป แล้วก็ยังมีช่วงเก้าโมงถึงเที่ยง ใครไม่อยากพลาดไปกดแจ้งเตือนกลิ่นที่น่าสนใจด้วยนะครับ เจ้าของร้านเป็นแฟนเชลซีเหมือนกับบ้านชีสเค้กเลยเขาบอกเลยว่าฉลองเข้ารอบ ยู ซี แอล จัดโปรโมชั่นให้นะครับ ก็มีโค้ดส่วนลดจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ ก็ใครสั่งครบ หนึ่งพัน บาท มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะนะครับ ต้องไปจัดยาแก้ไอตาขันตีกันได้เลยครับ ส่วนใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อ ต้องจัดสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สี่ ปี ทักไปสั่งซื้อบอกมาจากช่องผมสั่งครบ หนึ่งพันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาทไม่พอนะ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับ เป็นแฟนเชลซีด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับที่ ข่าวนี้จุดเริ่มต้นมาจากทอม รอดดี้นะครับ คนนี้เป็นนักข่าวของ The Times นะครับ ก็ความน่าเชื่อถือสูง เขาเขียนข่าวนี้ร่วมกับมาร์ตินซิกเลอร์ นักข่าวสายการเงินนะครับ บอกว่าเชลซีเตรียมรับเงินขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ จากการเข้าแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรูปแบบใหม่ ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะมีตัวแทนจากทวีปยุโรปเนี่ย สิบสอง ทีมนะครับ แล้วก็จะมีทีมรวมแข่งขันเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นนะ สามสิบสอง ทีมนะครับ โดยจะจัดแข่งทุกๆ สี่ ปีให้เหมือนฟุตบอลโลกของทีมชาติไปเลยนะครับ สามสิบสอง ทีมนะฮะ สาเหตุที่เชลซีได้การันตีโควต้าในการไปแข่งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เพราะว่าเชลซีเป็นแชมป์ ยู ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รวมไปถึงเรอัลมาดริดที่เป็นแชมป์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย ส่วนอีก สิบ ทีมจากทวีปยุโรปเนี่ย สอง จาก สิบ ทีมจะเอาแชมป์ ยู ซี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ การันตีไปพร้อมกับเชลซีกับมาดริดเลย และที่เหลืออีก แปด ทีมจะวัดจากค่าสัมประสิทธิ์เป็นหลัก โดยคำนวณจากผลงานในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้แมนซิตี้ ที่เมื่อคืนกดไป เจ็ดศูนย์ เนี่ย มีโอกาสสูงที่จะได้แข่งรายการนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ค่าสัมประสิทธิ์ของซิตี้เป็นอันดับ สอง ของยุโรปเลยนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ต้องแย่งกันหน่อย แต่ฝั่งของสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ สิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบ แล้วก็อันดับ ยี่สิบสาม ขอไป อันดับ สิบแปด กับอันดับ ยี่สิบสาม ไม่น่าจะผ่านเกณฑ์นะครับในการไปเล่นสโมสรโลกปี สองพันยี่สิบห้า ยกเว้น ยกเว้นสเปอร์กับอาร์เซนอลไปเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ได้ในอนาคต อ่ะ อันนั้นไม่แน่นะครับ เพราะว่าปีหน้าอาร์เซนอลไปเล่น ยู ซี แอล แน่ๆเหมือนกัน ถ้าเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ได้ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน แต่ถ้าวัดจากค่าสัมประสิทธิ์ที่สเปอร์อันดับ สิบแปด อาร์เซนอลอันดับ ยี่สิบสาม เนี่ยไม่น่าจะผ่านเกณฑ์ตอนนี้นะครับ ทั้งนี้ครับเงินรางวัลที่บอกก็คือขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่เขาบอกว่าเบ็ดเสร็จหมดแล้วอ่ะมันอาจจะพุ่งไปถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ได้เลยทีเดียว เป็นทั้งเงินค่ารางวัลการแข่งขันเงินค่าสปอนเซอร์ต่างๆ พวกนี้รวมแล้วก็เกือบๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ไอเดียเนี้ยทางฟีฟ่านะครับ โดยประธานฟีฟ่าอย่างจานี่อินฟานติโนเนี่ยเคยอยากให้จัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเงินรางวัลมันน้อยนิด เขาก็เลยไม่โอเคกัน ก็เลยเลือกแข่งแบบปีต่อปีต่อไป ทุกทีมไม่สนใจ แต่พออัปเกรดเงินรางวัลเนี่ยเป็น ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ ก็ดูจะกระแสเป็นเชิงบวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าร่วมเนี่ยล่าสุดสโมสรของเราก็ประกาศแถลงการแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องจริง ก็เดี๋ยวรอชมกันได้นะครับ เชลซีจะได้ไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ก็รอชมกันได้ ข้อดีข้อเสียของแบบนี้คืออะไร ข้อดีก็คือพอมันนานๆทีแข่งเนี่ย มันจะมีคุณค่าแห่งการรอ เออ การเฝ้ารอเหมือนคุณดูฟุตบอลโลกเนี่ย สี่ปีครั้งอารมณ์ประมาณนี้ แต่ข้อเสียก็คือเสน่ห์ของการได้สิทธิ์ไปเล่นมันจะน้อยลง แต่ก่อนเนี่ยทีมไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยเขาเน้นมาก เพราะว่ามันไม่ได้เตะง่ายๆ การที่คุณจะไม่ได้ไปเตะเนี่ย คุณต้องเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ซะก่อนนะครับ แต่คราวเนี้ยคุณไม่ต้องเป็นแชมป์ ยู ซี แอล คุณก็ไปเตะได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอมันเพิ่มจำนวนทีมเนี่ยเป็น สามสิบสอง ทีม ผมบอกเลยนะ ไอปีนั้นๆเนี่ย โอ้โห เพิ่มภาระเพิ่มจำนวนการแข่งอีกมากมายมหาศาลแน่นอน จากแต่ก่อนชิงแชมป์สโมสรโลก สอง นัดจบรู้เรื่อง รอบรองรอบชิง ถ้าคุณถ้าคุณเป็นแชมป์ยุโรปนะ คุณเตะแค่สองนัดคุณรู้เลยว่าคุณได้แชมป์หรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็น สามสิบสอง ทีมเนี่ย โอ้โห เตะกันกระจุยกระจายนะครับ แต่ก็อ่ะ อย่างน้อยก็ได้สิทธิ์ไปเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า รอชมเชลซีกันได้นะครับว่าจะเป็นแชมป์สโมสรโลกเป็นสมัยที่สองได้หรือเปล่า แต่ไม่ง่ายครับ แข่งกัน สามสิบสอง ทีมเลยทีเดียว ทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของเมสันเมาท์ครับเป็นคอลัมน์จากแมตต์ลอนะครับยาวมากนะครับข่าวนี้ยาวแบบยาวมากเลยผมพยายามสรุปให้มันครบถ้วนประเด็นสำคัญแล้วกันนะฮะ แมตต์ลอเขียนคอลัมน์บอกว่าการเจรจาสัญญาระหว่างเมสันเมาท์กับเชลซีอยู่ในทางตัน ทำให้ไม่แปลกใจครับที่ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนซิตี้รวมไปถึงทีมต่างแดนจะให้ความสนใจซึ่งในมุมของแมตต์ลอเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าขนาดโค้ชอย่างเจอร์เกนคล็อปอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขายังอยากได้เมสันเมาท์เลยอะแค่นี้ก็พอพิสูจน์ได้แล้วว่าเมาท์เนี่ยยังมีของแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ มีการเอาสถิติของเมาท์ไปเทียบกับแฟรงค์ลัมพาร์ดแล้วก็สตีเวนเจอราร์ดด้วยนะครับคือเขาเอาไปเทียบตอนอายุเท่ากันตอนอายุเท่ากันเนี่ยเมสันเมาท์เล่นในลีกเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนัดส่วนแลมพาร์ดกับเจอราร์ดเนี่ยตอนอายุเท่ากับเมาท์เนี่ยโอ้โหเล่นกันไปเยอะแล้วครับอย่างแลมพาร์ดเล่นไปสองร้อยยี่สิบสามนัด เจอราร์ดก็เล่นไปสองร้อยนัดพอดีเลยนะครับอย่างไรก็ตามแมตต์ลอบอกว่าขนาดสองตำนานอย่างแลมพาร์ดกับเจอราร์ดเนี่ย เล่นเยอะกว่าราวๆสองเท่าแต่ตอนอายุเท่ากับเมาท์เนี่ยก็ไม่ได้เก่ง แบบถึงขั้นขี่เมสันเมาท์ขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างแลมพาร์ดเนี่ยเล่นไปสองร้อยยี่สิบสามนัดทำไปสามสิบห้าประตูสิบเจ็ดแอสซิสต์ รวมแล้วมีส่วนร่วมห้าสิบสองประตูเจอราร์ดตอนนั้นเล่นไปสองร้อยนัดทำไปยี่สิบเจ็ดประตูสามสิบเอ็ดแอสซิสต์มีส่วนร่วมห้าสิบแปดประตู ส่วนเมาท์เนี่ยทำไปยี่สิบเจ็ดประตูยี่สิบสองแอสซิสต์รวมแล้วมีส่วนร่วมถึงสี่สิบเก้าประตูทั้งที่เล่นน้อยกว่าสองตำนานเกือบสองเท่า นะครับเล่นน้อยกว่าเกือบสองเท่าแต่ว่าการมีส่วนกับประตูเนี่ยตอนอายุเท่ากันนะเป็นรองแลมพาร์ดแค่ สามลูกนะครับแล้วก็เป็นรองเจอราร์ดแค่เก้าลูกทั้งที่เล่นน้อยกว่าเกือบสองเท่าอันนี้คือสถิติที่แมตต์ลอเขาเอามาลงให้ดูนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ครับแมตต์ลอจึงแสดงความเห็นว่าเขาค่อนข้างแปลกใจนะครับที่เชลซีดูจะ ให้ความสำคัญกับเมาท์น้อยไปหน่อยดูไม่ค่อยพยายามจะรั้งเท่าไหร่นี่คือนักเตะที่ได้ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเชลซีสองฤดูกาลหลังสุดด้วยแต่กลับได้รับค่าเหนื่อยน้อยนิดแล้วก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของนักเตะบางคนที่ยืมตัวอันนี้แมตต์ลอน่าจะด่าลูกากูนะครับเพราะว่าลูกากูเนี่ยค่าเหนื่อย สามแสนสองหมื่นห้าพัน เอาค่าเหนื่อยลูกากูไปหารสองเนี่ยยังมากกว่าเมสันเมาท์ณปัจจุบันอีก แล้วก็ตอนนี้ทางเมาท์กับเอเย่นเนี่ยเริ่มมองว่าเชลซีกำลังให้ค่าเหนื่อยนักเตะจากอะคาเดมี่น้อยเกินจริงถ้าเทียบกับนักเตะใหม่ที่เซ็นเข้ามา อย่างไรก็ตามครับแม้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าแต่ความสัมพันธ์ของเมาท์กับพอตเตอร์นะยังดีเหมือนเดิมแม้จะโดน drop มาหลายนัดก็ตามส่วนเรื่องการคุยสัญญาเนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าท็อดโบลี่จะคุยเองแต่ว่าตอนนี้ส่งเรื่องต่อไปให้กับพอลวินสแตนลีย์ผู้บริหารคนใหม่ในการเจรจาซึ่งน่าจะคุยกันได้ดีกว่า นอกจากนี้ครับแมตต์ลอยังเขียนคอลัมน์ตำหนิแฟนบอลในโลกออนไลน์ด้วยครับที่พยายามจะแซะเด็กมันว่าโอ้โหไม่มีเมาท์ชนะสามนัดรวดเลยเรื่องนี้แมตต์ลอก็เห็นต่างครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะบอกแบบนั้นก็ไม่ได้นะอย่าลืมว่าสามนัดที่ชนะรวดเนี่ยเตียโกซิวาก็ไม่ได้ลงเล่นเหมือนกันรวมไปถึงริสเจมก็ไม่ได้เล่นสองจากสามนัดเหมือนกันแล้วก็เขาบอกว่าเขายังหวังนะว่าเชลซีจะไม่ลืมสิ่งดีๆ ที่เมาท์เคยทำเอาไว้เหมือนกับที่ทีมชาติอังกฤษไม่น่าจะลืมเช่นกันเพราะว่าจนถึงตอนนี้แกเรตเซาเกตก็ยังชื่นชอบเมสันเมาท์เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นความเห็นของเขานะไม่ได้เป็นรายงานข่าวนะเป็นความเห็นของแมตต์ลอก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะส่วนประเด็นที่เทียบกับแลมพาร์ดเนี่ยถ้าตอนอายุเท่ากันก็เมสันเมาท์ดูดีกว่านิดๆจริงๆนะถ้าเทียบตอนอายุเท่ากันแต่ก็อย่าลืมครับว่า <laughs> อย่าลืมนะว่าตอนนั้นผมลิ้นพันหน่อยครับเพราะว่าวันนี้มีร้อนในขึ้นมา ตอนนั้นแลมพาร์ดยังไม่ปลดร่างทองด้วยนะครับแลมพาร์ดเนี่ยกว่าจะมาปลดร่างทองสักประมาณปี สองพันสาม สองพันสี่ สองพันสี่ สองพันห้า คือหลังจากนั้นเป็นต้นมาคือโคตรเทพนะจนแบบตลอดอาชีพเนี่ยยิงไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดประตูกับอีกหนึ่งร้อยสองแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกนะครับเรียกว่าโคตรเทพระดับตำนานเลยซึ่ง ถ้าดูจากช่วงอายุเนี่ยถ้าเทียบตอนอายุเท่ากันเนี่ยเมาส์ดูดีกว่านิดๆนะแต่ไอปีถัดไปหลังจากอายุเท่ากันเนี่ยแลมพาร์ดคือกลายร่างเทพเลยนะครับต้องมารอดูครับว่าเมสันเมาส์ถ้าได้อยู่ต่อ ปีหน้าจะหาจุดเปลี่ยนเจอได้หรือเปล่านะครับจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นนักเตะระดับท็อปสักทีเพราะตอนนี้ฟอร์มตกไปไกลนะครับแต่ถามว่าให้กำลังใจไหมก็ยังให้กำลังใจเมสันเมาส์อยู่นะครับ อ่ะจากเรื่องเมสันเมาส์นะครับมาต่อกันที่เอดูอาร์เมนดี้ เมนดี้ครับสโมสรก็ confirm ครับว่ากลับมาลงซ้อมได้ตามปกติแล้วครับหลังจากบาดเจ็บนิ้วมือหักจนต้องผ่าตัดแล้วก็หายไปนานนะครับก็กลับมาซ้อมได้อีกครั้งก็จะกลับมาแย่งตำแหน่งกับทางเกป้าอาริซาบาลากานอกจากนี้ครับทาง Evening Standard บอกว่าไม่ได้มีแค่เมนดี้ที่กลับมาซ้อมนะเขาบอกว่าเมสันเมาส์กับริสเจมก็กลับมาซ้อมแล้วเช่นกันนะครับคือเมาส์เนี่ยเจ็บเบาๆหายแล้วส่วนเจมไม่ได้ป่วยนะครับแค่ขออภัยเจมไม่ได้เจ็บแค่ป่วยเฉยๆนะครับก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งเมาส์ทั้งเจมนะครับน่าจะพร้อมสำหรับเกมเจอเอเวอร์ตันสัปดาห์นี้ทั้งคู่นะครับ และทีนี้ครับพอพูดถึงเรื่องเอดูอาร์เมนดี้พูดถึงเรื่องผู้รักษาประตูเนี่ยก็นำไปสู่ข่าวพาดหัวใหญ่วันนี้ครับเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตู ข่าวนี้มาจากแพทริกแบเกอร์นะครับคนนี้ ชื่อเหมือนอดีตนักบอลแต่ไม่ใช่อดีตนักบอลนะครับคนนี้เป็นนักข่าวสายฟุตบอลเยอรมันของสปอร์ตวันความน่าเชื่อถือ tier สองนะครับก็ถือว่าพอฟังได้เลย เขาบอกว่าเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับให้ความสนใจเกรกอร์โคเบลนะครับนายด่านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ซึ่งข่าวบอกแบบนี้ครับบอกว่าตอนที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมาแข่ง ยู ซี แอล กับเชลซีนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับที่กรุงลอนดอนเนี่ย เขาบอกว่าก่อนเกม ยู ซี แอล นั้นที่เชลซีเพิ่งชนะดอร์ทมุนด์ไปเนี่ยมีตัวแทนของทั้งเชลซีและแมนยูไปคุยกับเอเย่นของ นายด่านคนนี้ด้วยเรียกว่าสนใจจริงๆเลยครับตอนมาลอนดอนก็มาคุยเป็นการส่วนตัวเลย สาเหตุที่แมนยูสนใจเพราะ เด เค อาร์ อายุ สามสิบสอง ปีแล้วครับ ต้องมองหาคนใหม่เอาไว้บ้าง ส่วนเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้มั่นใจกับเกป้าแล้วก็เอดูอาร์เมนดี้ขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ตามครับดีลเนี้ยมันไม่ง่าย เพราะว่าโคเบลเนี่ยเขายังแฮปปี้ดีกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์อยากอยู่ต่อ มองว่าเป็นสโมสรที่เหมาะสมสำหรับพัฒนาฝีมือของเขาต่อไป แล้วทางดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ไม่อยากเสียนักเตะคนสำคัญไปด้วยนะครับ ถึงขั้นที่ผู้บริหารบอกเลยว่า ตอนนี้คือฝีมือโคเบลเนี่ยนำหน้าสโมสรไปแล้วนะครับ ตอนนี้นักเตะเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ถ้าใครจะซื้อตัวเขานะ ก็ต้องจ่ายค่าตัวราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ สำหรับฝีมือนะครับ ตอนเจอกับเชลซีเลกแรกโคตรเหนียวเลยนะครับ ฝีมือดีแต่ว่าเลกสองเจ็บก็เลยไม่ได้เล่น ไปเช็คผลงานมาจัดว่าเป็นตัวท็อปของบุนเดสลีกาจริงๆครับ ฤดูกาลนี้นับเฉพาะในบุนเดสลีกานะ เซฟสำเร็จ เจ็ดสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสี่ของลีก แล้วก็มีการเก็บคลีนชีทสำเร็จ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับ เรื่องการเซฟลูกเวอร์ก็ไม่ธรรมดาบวก สามจุดสาม เป็นอันดับสี่ของลีกนะครับนะครับ เรียกว่าเรื่องของการเซฟ เรื่องของฝีมือการป้องกันประตูเนี่ย สถิติของเขาอันดับหนึ่งถึงอันดับสี่พรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ขออภัยบุนเดสลีกานะครับ ถือว่าเป็นสถิติของลีกที่ดีมากๆสำหรับโคเบล แต่ถ้าเกิดจะไปคาดหวังเรื่องการใช้เท้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอยู่กลางๆ ทั้งเรื่องของเปอร์เซ็นต์การส่งบอลแม่น ระยะการส่งบอลยังกลางๆ ไม่ถึงขั้นดีเท่าไหร่นะครับ อย่าไปคาดหวังเรื่องการใช้เท้าจากเขาเยอะ สถิติยังไม่ได้เด่นขนาดนั้น แต่เรื่องลูกเซฟเนี่ยจัดว่าดี อายุ ยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร หน่วยก้านก็ดีนะครับ เอ่อ ถามว่าน่าสนใจไหม ผมว่าน่าสนใจนะ คือต้องบอกแบบนี้ครับว่า เกป้ากับเมนดี้จริงๆมีสองคนนี้อยู่ด้วยกัน ผมโอเคนะ ผมก็ค่อนข้างอุ่นใจ เพราะว่าเกป้าตอนนี้ก็ฟอร์มดีมาก ส่วนเมนดี้เนี่ย ช่วงก่อนเขาจะฟอร์มตก เขาก็เคยแบบโหเป็นระดับ เบอร์ต้นๆของยุโรปเหมือนกัน ปีที่พาเราได้แชมป์ ยู ซี แอล เมนดี้ก็เคยเทพเหมือนกัน เพียงแต่ว่าณเวลาเนี้ยมันเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยอยากเป็นมือหนึ่ง และสมมุติถ้าเกิดว่าแกรมพอตเตอร์เคาะแล้วว่าต่อให้เมนดี้กลับมาเกป้าก็เป็นมือหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เมนดี้ไม่อยากอยู่ต่อก็ได้ เมนดี้อาจจะอยากย้ายทีมเพื่อไปเป็นมือหนึ่งทีมอื่นก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเมนดี้ย้ายออก เบตติเนลลี่จะหมดสัญญา เชลซีก็ต้องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่สักคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไปเลือกเอาโคเบลมาแทนที่เมนดี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดโคเบลมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่แทนที่เมนดี้อย่างเดียว แต่มีลุ้นเบียดแทนที่เกป้าในตำแหน่งมือหนึ่งด้วยนะครับ ก็จับตามองให้ดีครับเกี่ยวกับดีลนี้ นักเตะยังไม่อยากย้าย ดอร์ทมุนด์ยังไม่อยากขาย แต่ถ้าเงินถึง ไม่แน่นะครับ ถ้าเงินถึงไม่แน่ฝีมือถือว่าใช้ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าเราอย่าเพิ่งรีบตัดสินอนาคตใครเร็วเกินไป ไอ้ที่ผมบอกว่าเมนดี้กับเกป้าคนใดคนหนึ่งอาจจะย้าย จับพลัดจับผลูอาจจะไม่ย้ายทั้งคู่ก็ได้นะ อาจจะอยากสู้ต่อเพื่อแย่งตำแหน่งกันต่อก็ได้นะ แล้วสมมุติถ้าเกป้ากับเมนดี้ไม่ได้มีใครย้ายออก ผมว่าประตูไม่ต้องซื้อคนใหม่ก็ได้ ถ้าไม่มีใครย้ายออกนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณจะคาดหวังถึงดาวรุ่งสักคนแววดีๆสักคน เรายังมีเจ้าหนูกาเบรียลสโลนีนาเออมือกาวชาวอเมริกันที่เราไปซื้อมาแล้วก็ตอนนี้เล่นชุดเยาวชนอยู่ฝีมือก็ถือว่าดีได้รับคำชมเยอะอาจจะดันขึ้นมาเป็นมือสองมือสามแบบนี้ไหมผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีใครย้ายออกนะ ผมว่าดันสโลนีน่ามาแทนเบตติเนลลี่ผมว่าน่าสนใจแต่ถ้าเกิดมันมีใครย้ายออกเนี่ยมันเป็นไฟบังคับเหมือนกันครับว่าต้องซื้อคนใหม่เข้ามาแทนที่สักคนหนึ่งแล้วก็โคเบลจัดว่าน่าสนใจนะครับอายุยังไม่ได้เยอะนะครับหน่วยก้านดีค่าตัวก็แพงนิดนึงนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรอ่ะนี่คือเรื่องของผู้รักษาประตูอยากได้หรือไม่อยากได้ลองแสดงความเห็นกันมาได้นะครับ จากเรื่องของผู้รักษาประตูครับไปดูกันที่กองหลังนะครับมีรายงานจาก The Athletic ยู เค นะครับเขียนกันหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นสายเชลซีสายสเปนมาริโอคาเตกาน่าเขาเขียนเลยครับว่า ทั้งเชลซีมาดริดลิเวอร์พูลแมนซิตี้เนี่ยให้ความสนใจกวาดิโออยู่นะเนี่ยคือเขาแบบพูดถึงแต่ละมุมมองของแต่ละทีมเพียบเลยนะครับซึ่งอ่ะมันยาวมากผมคัดมาเฉพาะในมุมมองของเชลซีแล้วกันซึ่งคนที่เขียนก็คือไซมอนจอห์นสัน ไซมอนจอห์นสันบอกว่า ตัวเลขที่เชลซีเคยคุยกับไลป์ซิกเอาไว้เนี่ยเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยมันคือ เจ็ดสิบ แล้วก็มา แปดสิบ แล้วก็มา เก้าสิบ ล้านยูโรตามลำดับ เก้าสิบ ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์ประมาณนี้ แต่ดีลก็ไม่สำเร็จนะก็ล่มไปทำให้เดือนมกราคมเนี่ยเชลซีต้องไปซื้อเบอร์โนบาเดชิลมาแทนที่ นะครับกับตำแหน่งเซนเตอร์ตัวซ้าย แต่เขาบอกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเชลซีจะยอมแพ้ในดีลของกวาดิโอนนะ เพราะว่าความสัมพันธ์กับไลป์ซิกเนี่ยดีมากๆนะครับดีลนักเตะกันบ่อยแวร์เนอร์เอ็นคุนคูพวกเนี้ยนะครับแถมยังไปดึงตัวคริสโตเฟอร์วีเวลอดีตผู้บริหารของไลป์ซิกเข้ามาด้วย สาเหตุที่เชลซียังสนใจเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่คาริดูคูดิเบอรี่เนี่ยฟอร์มแปลกๆเหมือนจะปรับตัวไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยบาเดียชิลจะได้โอกาสลงสนามน้อยลงด้วยทั้งที่เล่นดีนะครับเพราะว่าเป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเชลซีคิดจะไปเอากวาดิโอนมาจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องต่อสัญญากับโควาซิชนะเพราะว่าโควาซิชเนี่ยจะเป็นคนสำคัญในการโน้มน้าวได้เนื่องจากเป็นนักเตะโครเอเชียเหมือนกัน ถ้าโควาซิชที่เหลือสัญญาแค่หนึ่งปีย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้โอกาสที่จะไปกล่อมกวาดิโอนเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับในมุมผมผมว่า ผมว่าค่อนข้างยากนะสำหรับกวาดิโอนเพราะว่าค่าตัวแพง เก้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยแล้วเซนเตอร์ของเราเรามีบาเดียชิลไหนจะมีลีวายโควิลที่รอปั้นอีกแล้วก็คูดิเบอรี่พักหลังเล่นดีขึ้นโฟฟาน่าก็เล่นดีชาโลบาก็ยังเป็นตัวอนาคต ผมว่าลำดับความสำคัญของเชลซีตอนนี้ในการเสริมทัพมันจะไม่ใช่เซนเตอร์ไงมันจะเป็นกลางรับมันจะเป็นกองหน้ามากกว่าผมก็เลยรู้สึกว่ากับกวาดิโอเนี่ยค่อนข้างยากยังสนใจอยู่แต่ผมว่าทีมอื่นน่าจะเต็งมากกว่าเชลซีณเวลานี้นะครับ ปิดท้ายกันที่ลูกากูนะครับก็เมื่อคืนอินเตอร์เสมอปอร์โต้ ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่ายังเข้ารอบด้วยสกอร์รวม หนึ่งศูนย์ ใน ยู ซี แอล ลูกากูไม่ได้ลงตัวจริงครับลงมาเป็นตัวสำรองนาที เจ็ดสิบ แล้วก็ทิศทางล่าสุดเหมือนไม่ค่อยดีอินเตอร์อาจจะไม่ซื้อขาดนะครับเนื่องจากทางเบปเป้มารอตตา ซี อี โอ ของอินเตอร์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกแบบนี้ครับบอกว่าอนาคตของลูกากูคือเขาจะกลับไปเชลซีหลังหมดสัญญายืมตัว ข้อตกลงมันเป็นแบบนั้นและหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเราค่อยมาว่ากันตอนนี้ลูกากูไม่อยู่ในแบบไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีเรายังคงเฝ้ารอที่จะได้เห็นตัวจริงของเขาต่อไปเหมือนที่เคยทำได้ยอดเยี่ยมในอดีตนะครับก็โดนวิจารณ์ทั้งเรื่องของสรีระ นะครับหลังๆเนี่ยโดนสื่อเล่นงานว่าน้ำหนักเริ่มกลับมาเยอะกว่าปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับสงสัยไม่มี Kante คอย train ให้แล้วก็ล่าสุดโดนคริสเตียนวิเอรี่ครับตำนานกองหน้าชาวอิตาเลียนเนี่ยบอกว่าใช้โอกาสเปลืองทั้งที่เพื่อนเนี่ยป้อนให้อย่างเยอะเลยนะครับก็ดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะเซ็นถาวรจริงๆครับสถิติการยิงประตูไม่ปังในการไปอยู่กับอินเตอร์แบบยืมตัวแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยน่าจะโดนส่งกลับมาค่อนข้างสูงโอกาสยืมต่ออีกปีก็น้อยครับเพราะค่ายืมมันก็ไม่ถูกไง น่าจะกลับมาเชลซีและเชลซีจะเก็บไว้ใช้เองหรือจะหาทีมอื่นมาเซ้งต่ออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะได้อยู่อินเตอร์ต่อนะครับก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับแล้วก็ยาแก้ไอตาขันตีไปอุดหนุนกันได้นะครับฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume ด้วยนะครับก็ช่วงนี้มี flash sale โปรโมชั่นห้ามพลาดเด็ดขาดน้ำหอมแบ่งขายนะครับแล้วก็บ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทบรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวมากๆทุกสปอนเซอร์ของช่องปีเตอร์โบ๊ทเป็นแฟนเชลซีหมดเลยนะครับวันนี้ถ้าเกิดพูดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นอะไรไปเยอะขออภัยด้วยนะครับเหมือนที่บอกร้อนในมันขึ้นเยอะแล้วก็เบลอๆด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะฮะช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย